สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะเริ่มต้นกันที่กระทรวงศึกษาธิการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.จัดโครงการอารยเกษตร สืบสานรักษาต่อยอดตามแนวพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนา แห่งน้ำใจและความหวัง กระทรวงศึกษาธิการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดโครงการอารยเกษตร สืบสานรักษาต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ณ โรงเรียนราชประชาสมาสัย ฝ่ายมัธยมรัชดาภิเษกในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธี คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชและนางกนกวรรณวิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายสุทธิชัยจรูญเนตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางสาวอรพินเพชรทัศน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายสุพัฒน์จำปาทอง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ นายอัมพรพินสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้บริหารระดับสูงกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศ 245 แห่ง เข้าร่วมพิธีผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในนามของข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานโครงการอารยเกษตร สืบสานรักษาต่อยอด ตามแนวพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังอันจะเป็นคุณประโยชน์ต่อระบบการศึกษาของเด็กไทยและของประเทศชาติสืบไป ปวงข้าพระพุทธเจ้าต่างประจักษ์ในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงห่วงใยพระสกนิกรทุกหมู่เหล่า น้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาโดยเฉพาะทรงห่วงใยการศึกษาของเด็กไทยที่กำลังจะเติบโตเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง เป็นการน้อมนำแนวพระราชทานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และทฤษฎีใหม่มาประยุกต์แบบชาวบ้าน ปั้นโคก ขุดหนองและทำนา ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อเป็นการสร้างต้นแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ขนาดเล็กและสามารถดำเนินการได้ในทุกเงื่อนไขของพื้นที่โดยมุ่งเน้นการปรับเปลี่ยนพื้นฐานแนวความคิดฝึกวินัยลงมือปฏิบัติแก้ปัญหาจริงในท้องถิ่นสู่การเรียนรู้ในสถานศึกษาให้เกิดผลในมิติต่างๆทางด้านการพึ่งพามีความกตัญญูการพัฒนาจิตใจการพัฒนาทางปัญญารวมทั้งสามารถเป็นที่พึ่งของชุมชนได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนซึ่งจะเป็นกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ของปวงข้าพระพุทธเจ้าทุกคนและพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ จะตราตรึงอยู่ในจิตใจของปวงข้าพระพุทธเจ้าตลอดไป นายอัมพรพินาสาเลขาธิการกพฐ.ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าโครงการนี้มีวัตถุประสงค์ให้เป็นการประยุกต์ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่แบบชาวบ้านปั้นโคกขุดหนองและทำนาเพื่อเป็นการสร้างต้นแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ขนาดเล็กและสามารถดำเนินการได้ในทุกเงื่อนไขของพื้นที่โดยมุ่งเน้นการปรับเปลี่ยนพื้นฐานแนวความคิดฝึกวินัยลงมือปฏิบัติแก้ปัญหาจริงในท้องถิ่นสู่การเรียนรู้ในสถานศึกษาให้เกิดผลในมิติต่างๆทางด้านการพึ่งพาตนเองมีความกตัญญูพัฒนาจิตใจปัญญารวมทั้งสามารถเป็นที่พึ่งของชุมชนได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนสพฐ.ตระหนักถึงความสำคัญและได้น้อมนำโครงการมาปฏิบัติโดยดำเนินการคัดเลือกสถานศึกษานำร่องระยะที่ 1 และระยะที่ 1 เพิ่มเติมจำนวน 102 โรงเรียนและได้ประสานความร่วมมือกับศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานศูนย์การเรียนกสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องโรงเรียนปูทะเลมหาวิทยาลัยและคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดอบรมเชิงปฏิบัติการระยะที่ 1 เตรียมการพื้นฐานโครงการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้กับสถานศึกษานำร่องระยะที่ 1 และระยะที่ 1 เพิ่มเติมเมื่อวันที่ 13 ถึง 22 กันยายนและวันที่ 29 กันยายน 2564 ส่งผลให้สถานศึกษามีความรู้ความเข้าใจและแนวทางที่ชัดเจนสำหรับนำมาพัฒนาจัดระบบการเรียนการสอนตามหลักการ 5 เปลี่ยน 5 ประเมิน โดยสามารถปรับให้เข้ากับภูมิสังคมและบริบทของแต่ละท้องถิ่นอันจะนำพานักเรียนให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ตลอดจนเป็นที่พึ่งของชุมชนต่อไป